ช่อง YouTube Richok นะครับ วันนี้วันที่
ครับ
2 มกราคม 2564 ผมอยู่หน้าห้างบิ๊กซีนครปฐมนะครับ
ครับผม
นี่นะ ก็ผมอยู่หน้าห้างบิ๊กซีนครปฐมนะครับ นี่นะครับนี่สวัสดีครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมนายจรูญน้อยพิทักษ์ครับ
ครับ
ได้มาขายกุ้งอยู่ที่หน้าบิ๊กซีนครปฐมครับ
วันนี้นี่มากี่วันมาขายกี่วัน
มา 2-3 วันครับวันที่ 4ครับ
วันที่ 4แล้วปกติเนี่ย
ปกติก็อยู่จะขายอยู่ที่หน้าบ่อ
หน้าบ่อคือไม่ต้องมา
ครับ ไม่ต้องมาไปซื้อหน้าบ่อเลยครับ
คือตอนนี้มันมีวิกฤตโควิด
ครับผม
คนไม่ไปที่บ่อ
คนไม่ไปที่บ่อไม่ไปไม่ไปไม่ไปผมเลยต้องออกมาขายเพราะสมุทรสาครก็เข้าไม่ได้
ไม่ไปเลยเหรอ อ๋อ ครับผม ครับ
แพกุ้งไทยนู่นก็เข้าไม่ได้ก็เลยต้องเอามาเล่ขายตรงนี้
แล้วตรงนี้ยังไงเป็นชมรมกุ้งหรือยังไง
เป็นของผู้ว่านครปฐมเขาให้ผมมาลงขายกุ้ง
อ๋อ
กรมประมง
เรามานี่เราต้องเสียค่าเช่าที่อะไรไหม
ไม่เสียครับ
ฟรีเลย
ครับฟรีเขาให้ขายฟรีเพื่อประชาชนมาแจ้งครับช่วยเหลือประชาชน
ช่วยเหลือประชาชน อ๋อและราคาย่อมเยา
ราคาดูราคาหน้าป้ายเลย
ครับ พาดูนิดหนึ่ง
ครับ ครับผมนี่ลองดูนี
ช่วยบ่อกเผื่อคนไม่รู้จักกุ้งกุ้งอะไรครับ
ครับผม อันนี้เป็น
กุ้งตัวเมียเล็ก
ตัวเมียเล็ก
ก่อนที่จะเดินไปดู
ครับ
คุณพี่ปกตินี่ถ้าคนสมมุติจะติดต่อไปรับ จะติดต่อได้ไงครับ
ไป 0811948758
ครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
นายจรูญน้อยพิทักษ์
ฟาร์มชื่อฟาร์มมีไหมบ่อมีไหม
ชื่อฟาร์ม จรูญฟาร์ม
อ๋ออยู่ตรงไหนนะบอกอีกทีหนึ่ง
อยู่ดอนยายหอมหมู่ 8
ไปทางนี้
ครับผม
อ๋อไกลจากบิ๊กซีเยอะไหมครับ
ไกลจากบิ๊กซีประมาณ10 กว่าโล
แล้วปกติเนี่ย ในปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้ขายคนมาเอาที่บ่อเราทั้งปีเลยไหม
ไม่ทั้งปีครับปีละ2 ครั้ง
ช่วงประมาณเดือนไหน
ก็ช่วง
แล้วแต่ดูแต่แล้วแต่จังหวะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมเคยมาคุยบอกว่ามีใบอะไรถูกต้องเรียบร้อย
มีใบประกอบการ
อ๋อใบประกอบการถูกต้องเรียบร้อยนะครับครับผมสบายใจได้
ต้องเรียบร้อย ครับผม
ช่วยแนะนำกุ้งหน่อยครับอันนี้วันนี้ปกติมันโลเท่าไหร่
ปกติถ้าไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่โควิดตัวนี้ต้องถึง 300
โอ้ ก็
ตัวเนี้ยต้องมีถึง300ถึง350 บาท
ครับผมครับ
แต่ตัวเนี้ยต้องถึง500 450 ถึง500ถ้าเป็นท้องตลาดจะไม่เกี่ยวกับปกติ
อ๋อ โอ้
นี่ราคาหน้าฟาร์มเลย
ประมาณว่าลดเกือบครึ่ง
ลดเกือบครึ่ง
ครับผมครับผม มันชื่อกุ้งอะไร
กุ้งก้ามกรามครับ
หมดเลยอ่ะทางร้านนี่หมดเลยอ่ะ
ครับผมก้ามกรามหมดครับ
กำกามทั้งหมดเลยครับ
ครับอันนี้เป็นตัวลอกคราบจากโล250มันเป็นตัวผู้
อ๋อ เหลือ220แล้ว
เหลือ 220ปกติตัวนี้ก็ถึง300
ปกติเท่าไหร่ 300
300ตัวนี้ถ้าเป็นแต่มันเป็นนิ่ม
อ๋อร้านนิ่มๆนี่ปกติเขาเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ปกติเขาก็จะไปย่างพวกนี้จะไปย่างแล้วจะพวกนี้จะเป็นกุ้งเป็นหมด
แล้วถ้าเปลือกแข็งเขาไปทำอะไรครับ
พวกเปลือกแข็งนี่เขาไปพวกไปต้มยำพวกไปย่างประมาณเนี้ย
อ๋อ
ย่างเหมือนกัน
ครับผมและอันนี้ปกติกี่บาท
ปกติตัวนี้ถึง200 250 200แล้วตอนนี้มันเป็นตัวนิ่ม
200 ตัวนิ่มแล้วก็มีไข่จะแพงกว่า
บีแพงกว่าหัวแก้วจะ
ถ้าไม่มีไข่
แยก ไม่มีไข่แยกหัวแก้ว
ก็ จะถูกลง
จะถูกลง
อันนี้120
ครับผมอันนี้มันเป็นเบอร์รวมกุ้งปัดแต่เขาเรียกเหมือนกุ้งปัด
ครับผม ก็คือมาบิ๊กซีวันเดียว
ก็จะเป็นพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่ง
อาจจะมาได้วันหนึ่ง
ครับผม
มาได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถึงนี่ก็ประมาณ10 โมง
ครับผม
เลิกถ้าหมดเมื่อไหร่ก็เลิกเมื่อนั้น
ครับเดี๋ยว สุดท้ายแล้วคุณกี้มีอะไรอยากจะฝากบอกคนนครปฐมหรือคนที่อาจจะยังผ่านมาได้อยู่
ผ่านมาได้อยู่ตอนนี้ก็ช่วยมาซื้อกุ้งผมหน่อยครับ
ใช่ครับครับ ครับครับ
ช่วยเกษตรกรที่ว่ากุ้งราคาตกต่ำที่ว่าสมุทรสาครเข้าไปไม่ได้เนี่ยช่วยออกมาซื้อผมหน่อยครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ช่อง YouTube Richok นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปช่วยแชร์ให้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็สวัสดีครับมาอุดหนุนได้นะครับมาอุดหนุนได้ ช่วยพี่น้องเขาเรียกว่าอันนี้เรียกว่าอาชีพอะไรนะปศุสัตว์เปล่าหรือไม่ใช่ เกษตรกร
เกษตรกร
จะรวมในกัดปศุสัตว์ไหมอาชีพขายกุ้งเนี่ยก็ได้
ได้ ปศุสัตว์ก็ได้ครับ
ปศุสัตว์อ๋อครับผม แล้วคิดว่า จะผ่านสภาวะโควิดอีกนานไหม
ผมว่าอีกนานนะว่าจะผ่านไปได้เนี่ยกว่าจะเข้าสมุทรสาครได้เนี่ยนะกลัวคงอีกนาน
แล้วคนก็จะกลัวไม่กล้ากิน
ครับผม
แล้วจะ
แต่นี่ของเรานี่มันปลอด
อ๋อ
พวกเกษตรพวกกรมประมงเขาจะเข้าผมไปตรวจทุกเดือน
อ๋อครับ
เดือนละหนึ่งครั้งเดือนหนึ่งครั้งเขาจะสุ่มตรวจ เขาไม่ได้บอกว่าวันนี้ผู้ใหญ่ผมเขาจะเข้าไปตรวจผมนะพรุ่งนี้เขามาตรวจผมนะเขาไม่บอก
คือ ครับ อย่างเงี้ยก่อนมาเนี่ยเขาตรวจน้ำตรวจอะไรไหม
เขาตรวจมา เรียบร้อยแล้วครับ
ว่าไม่มีโรค
ไม่มีโรคเขาตรวจมาเรียบร้อย
ซื้อไปกินได้
กินลองได้เลยกินได้หมด
อ๋อไม่ใช่ว่าพอซื้อไปกินแล้วติดโควิดไม่ใช่นะ
ไม่ พวกนี้เกษตรครับประมงเขาจะเข้าไปตรวจผมก่อนที่ผมจะออกมา
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วถ้าคนกลัวมากต้องไปต้มนานกี่นาที
ไปต้มให้มันสุกแล้วเรารู้ว่าสุกแล้วกินได้เลยให้ผ่านความร้อนนะได้เลย
รอครับอ๋อไม่ต้องถึงกับตุ๋นกุ้งนะครับ
ไม่ ให้มันผ่านความร้อนเนี่ยอุณหภูมิเรารู้ว่าร้อนแล้วสุกแล้วใช้ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องกลัว
ครับ
ครับผม
ก็ไม่ต้องไปถึงขั้นตุ๋นนะครับ ถ้าตุ๋นนี่ยุ่งเลยครับ
ฮะ
ถ้าตุ๋นนี่ยุ่ยเลยใช่ไหม
ยุ่ยสิยุ่ยเพราะพวกนี้ส่วนมากเขาจะไปย่างจะไปต้มกันส่วนมากนะ
<laughs> ครับผมแล้วคำถามสุดท้ายนะครับ มีแต่กุ้งก้ามกราม
กุ้งขาวหมด
กุ้งกรามกุ้งก้ามกราม
ไม่ กุ้งก้ามกรามแต่กุ้งขาวมันหมด
อ๋อ แล้ว
กุ้งขาวมันมีมาวันนี้มีมาไม่เยอะ
อ๋อปกติมีกุ้งขาวด้วย
มีกุ้งขาวด้วย
แล้วมันแพงกว่าหรือถูกกว่า
ฮะ
แพงกว่าหรือถูกกว่า
มันก็แล้วแต่ไซส์ถ้าไซส์ประมาณ30ตัวโลเงี้ยก็ถึง200ถึง250ถึง300
ครับผม ครับ
ถ้าตัวมันเล็กลง60ตัวโลอะไรประมาณเนี้ยราคาก็จะถูกลงมาหน่อย
อืม ครับเดี๋ยวเพื่อนผมคนหนึ่งมันเป็นจิตรกรวาดรูปเขาฝากมาถามนะครับ
ครับ
กุ้งกล้ามฟันหน้ามีไหมครับ
อะไรนะ
กุ้งกล้ามฟันหน้ามีไหมครับ
กุ้งกล้าม
กุ้งกล้ามฟันหน้า
ไม่รู้ครับ
มันมีแต่กุ้งก้ามกรามก้ามกรามอ่ะฟันกรามอ่ะ
ฟันกราม
ในกุ้งกล้ามฟันหน้ามีไหมครับ
ฟันหน้ามีไหมกุ้งกรามฟันหน้าเรา มีครับ
<laughs> ถึงเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เพื่อนผมมันชอบเล่นมุกไง
ครับไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
<laughs> โทษทีไม่ได้มากวนอะไรนะครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ช่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปดู
โอเค ช่อง Richok ครับช่อง Richok
ครับ
อ่ะพูดเลยครับ
ครับผมนายจรูญน้อยพิทักษ์
ครับผม
ฟาร์มกุ้งชื่อจรูญฟาร์ม
ครับ
ได้อยู่ดอนยายหอม
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ครับ
ตอนนี้ผมได้ขายอยู่หน้าบิ๊กซีนครปฐม
ครับ
ในราคา ที่ต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ
ครับผมและถ้าคนจะอยากไปเที่ยวฟาร์มไปซื้อที่ฟาร์มเลยโทรเบอร์อะไรครับ
ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวฟาร์มให้เข้าไปที่หน้าฟาร์มผมได้เลยครับ
โทรติดต่อเบอร์
เบอร์โทร 0811948758 ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดฮะตั้งแต่2 โมงเช้ายัน15 นาฬิกา
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับผม ก็ช่อง Richok นะครับได้มาช่วยเกษตรกรปศุสัตว์ของประเทศไทยจังหวัดนครปฐม ก็ขอบคุณคุณพี่อะไรนะ
พี่จรูญมาพี่ครับ
คุณพี่จรูญมากเลยนะครับผมก็ได้มาอุดหนุนแล้วก็วันเนี้ยเป็นครั้งที่2แล้วที่มาอุดหนุนเกษตรกรหน้าบิ๊กซีถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะไปต้มนานเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าก็สงสารเหมือนกันนะ
ครับ
มันก็แล้วเราก็ได้ราคาถูก
ครับ
ไม่ต้องกลัวมากินได้นะครับผมก็กินไปแล้วเมื่อประมาณก่อนปีใหม่
ครับ
ก็ยังไม่ติดอะไร
ครับ
<laughs> อันนี้ก็เมื่อกี้พี่สาวซื้อไปแล้ว1 โลอันนี้พี่เขาใจดีว่ามาช่วยทำรายการ
ครับ
ก็เลยให้เป็นของขวัญ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปช่วยเผยแพร่ให้ครับตลอดไปครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ